โอ้ยมูลสัตว์เยอะมากเลยยิ่งขาวมากเลย เสียงอะไรวะ เสียงมาจากไหนวะพี่ อะไรวะเนี่ย ว่าไม่น่าใช่ฤาษีแล้ว ทรงเนี้ยเหมือนชีเปลือยเลยนะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยเดินทาง ขึ้นเขานะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะ พาพี่ๆเนี่ยไปดูเหมืองแร่ร้างกันนะพี่ ก็ เหมืองแร่ที่ผมจะไปมันจะเป็นถ้ำนะพี่ ก็เป็นถ้ำขนาดใหญ่พอสมควรเลย ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ำเนี่ยผมเนี่ยเคยมารอบหนึ่งก็จะมากับ เพื่อนสอนน้องเบสแล้วก็น้องเบสมั้งจำไม่ผิดนะ ก็มากัน 3-4 คนนะพี่ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร วันนี้ผมก็ รู้สึกว่าไม่ได้มาที่นี่นานมากเลยก็เลยตัดสินใจมาที่นี่นะ แล้วก็ความพิเศษของถ้ำนี้ต้องบอกว่า มัน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าใช่หรือเปล่าว่า แต่ว่าคนถ้าคนแก่เขาเคยเล่าว่าถ้ำเนี่ย มันเคยมี ฤาษีพวกฤาษีหรือว่าพวกนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะ แล้วก็เหมือนว่า เคยมีคนเนี่ยเจองูใหญ่นะเขาก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกพญานาคนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะพี่ อันนี้ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่ เขาบอกว่าเจองูใหญ่งูขนาดใหญ่อยู่ในถ้ำนะ ก็ผมมารอบที่แล้วนะผมก็ไม่เจอนะ เจอแต่ สมบัติถ้าจำไม่ผิดเป็นสมบัติบางคล้ายๆคล้ายๆเพชรหรือพลอยเนี่ยมันส่องแสงอยู่ด้านในถ้ำลึกๆเลย รอบนี้ผมก็เลยอยากจะกลับมาหาสมบัติแล้วก็มาตามหาฤาษีที่เขาว่าด้วยนะพี่ ก็โอเค ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาถึงกลางเขาแล้วนะพี่ เดี๋ยวให้ดู ผมไม่รู้ว่ากล้องมันย้อนแสงกันนะ ข้างล่างนะผมเดินจากนู่นเลยนะ ก็นี่ก็เป็นเขาลูกที่สองที่ผมปีนขึ้นมานะพี่ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางเขาลูกที่สองนะ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขานู่นอีกพี่ ตอนนี้ผมก็นั่งพักก่อนเพราะว่าร้อนมากเลยพี่ เดี๋ยวนั่งพักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วผม โอ้นี่นะพี่ต้องปีน เดี๋ยวต้องปีนอันนี้ไปนะ ก็ดูรู้เลยสภาพเนี่ยมันจะเป็นร่องรอยของ หินนะ เป็นหินที่โดนขุดโดนเจาะแล้วก็มาทิ้งตรงนี้นะพี่ ข้างบนนี่น่าจะมีทางนะคิดว่าเพราะมันโดนทิ้งอย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเลือดเลย ระหว่างเดินทางมานะพี่ก็ได้แผลตามสภาพเลย รองเท้าผ้าใบไม่ใส่กางเกงขายาวไม่ใส่ก็รับสภาพไปนะพี่ เมื่อกี้ โดนหินนะพี่ หินมันกลิ้งลงมาใส่นะหินตรงนี้แหละ ผม ยืนอยู่ว่าหินก้อนเล็กมันกลิ้งมาโดนขาผม ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มปีนกันละ ไอ้ ตรงนี้น่าจะปีนยากพอสมควรนะ เพราะว่า ยังไงอะ มันเป็นหินที่ชันมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราปีนกัน ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มปีนกันแล้วนะพี่ เฮ้ย โอ้โห อันตรายมากนะพี่ ก็ อันที่ผมบอกนะเมื่อกี้นะหินมันหล่นใส่ขาผมมารอบหนึ่งนะเลือดไหลเลย ถ้าโดนลูกนี้เข้าไปนี่คือจบเหมือนกันนะลูกใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะ รอบที่แล้วผมมาก็ร้อนมากรอบนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมนะพี่ เราต้องมาในช่วงนี้นะถ้ามาในช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ได้นะเขาทำไม่ได้เลย ฝนเนี่ยตก แล้วก็แฉะมากเลยฝนนะ โหดูดิ ไกลนะพี่ นู่นนะถึงนู่นผมอยู่นู่นอะผมไม่รู้ว่าพี่มองเห็นปะ อยู่นู่นนะปีนขึ้นมา วันนี้ก็ตั้งใจจะมาตามหาสมบัติแล้วก็ ฤาษีที่เขาเนี่ยว่ากันนะพูดถึงกันนะ แล้วก็มีอย่างนึงก็คือ งูใหญ่พี่ มีทั้งหมด3อย่างที่ผมจะมาตามหาวันนี้ มีสมบัติแล้วก็ฤาษีที่เคย มาปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้แล้วก็มี งูใหญ่นะเป็นงูนะไม่รู้ว่างูหรือพญานาคเขาพูดถึงกันนะ โอเค ผมก็จำทางไม่ค่อยได้มันมีทางด้วยพี่ดู ไม่รู้ว่าไปทางนี้หรือว่าทางนี้นะ มี2ทางให้เราเลือกนะ ทางนี้มาเดี๋ยวเราลองเสี่ยงดวงขึ้นไปทางนี้ดู โอ้ร้อนมากเลยพี่ ไป ทางกันต่อ โอ้โหพี่ มันมีร่องรอยนะพี่ มีคนขึ้นมาที่นี่นะ ดูดิ มีกระป๋องนะแต่ไม่รู้ว่ากระป๋องเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะพี่ น่าจะมาถูกทางนะคิดว่า เพราะว่ามีกระป๋องด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นอะไรนะ ต้นไทรป่ะ โห ต้นไทรนี่ขึ้นในซอกหินเลยนะพี่ ต้นใหญ่ไม่ใหญ่มากนะกลางๆแต่ว่าอนาคตเนี่ยน่าจะใหญ่มากเลย พี่ดูดิ ผมแสบแผลไม่หายนะพี่ อากาศมันร้อนนะผมใส่ขายาวรู้สึกว่ามันอึดอัดนะพี่ ก็เลยเลือกที่จะใส่ขาสั้นมา เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ถึงแล้วทุกคน น่าจะเป็นเอ้ย เรามาถึงแล้วนะ ทุกคนดูดิ ทำแม่งโคตรน่ากลัวเลย ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงถ้ำแล้วนะเป็นหน้า ปากถ้ำนะทุกคน กลิ่นได้แรงมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่าขาผมเนี่ยเพิ่งจะ เป็นแผลมาแล้ว ดูใกล้ๆกัน โอ้ โอเคครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักหน้าปากถ้ำเนี่ยมาพักใหญ่นะก็ นั่งกินข้าวกินอะไรนะพี่เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะพี่ ก็ระหว่างนั่งกินข้าวก็ผมเองก็มานั่งคิดนะว่าจะเข้าไปข้างในดีไหมเพราะว่าข้างในเนี่ย น้ำมันเยอะมากแล้วก็ผมเนี่ยรู้สึกว่ายังไงอะคือ กลิ่นแรง ก็คือต้องบอกว่าข้างในนะกลิ่นแรงมากนะพี่ ข้างในเนี่ยมันจะมีโพรงหินที่ทะลุขึ้นมาจากด้านบนอีกทีนะลมมันจะเข้าทางนั้นแล้วก็ออกมาทางนี้ ทำให้กลิ่นขี้ค้างคาวเนี่ยออกมาแบบหน้าปากถ้ำเนี่ยแรงมากนะพี่ ผมก็นั่งคิดอยู่พักใหญ่เลยว่าจะเข้าไปดีไหมแล้วก็เพิ่งมาคิดได้นะ ก็ไหนๆเราก็มา ปีนเขามาขนาดนี้เราก็ควรจะเข้าไปถ่ายข้างในให้พี่ FC ดูนะพี่ว่า ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะพี่ ก็ไม่รู้นะว่าวันนี้ผมจะเจอสิ่งที่ผมตามหาหรือเปล่าทั้ง3อย่างก็ อย่างสมบัติเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบหาจริงจังอะไรนะแล้วผมอยากจะเข้ามา หาพวกฤาษีที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำแล้วก็พวก งูใหญ่พี่จะบอกเป็นพญานาคก็ไม่เชิงนะชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นพวกงูใหญ่ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะ ก็ผมก็อยากมาเห็นสองสิ่งนี้เป็นหลักนะพี่ ก็ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วผมเนี่ยจะเข้าไปในถ้ำนะซึ่งถ้ำเนี่ยกลิ่นเนี่ยแรงมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าตอนนี้เราพักมานานมากละ โอเคไปกันนะพี่เดี๋ยวกระเป๋าผมมีทิ้งไว้ข้างนอกนะกลัวมันเลอะนะพี่เดี๋ยวจะเอาแค่ไฟฉายเข้าไปลูกเดียวพอนะ ยังทำใจไม่ได้นะพี่ กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะพี่แล้วก็ขาผมเนี่ยเป็นได้แผลนะ หลังจากที่ผมเข้าถ้ำแล้วก็ออกจากถ้ำนี้แล้วผมเองก็ต้องรีบลงเขาเพื่อที่จะไปล้างแผลนะ ไม่งั้นเนี่ยเชื้อโรคติดขาผมแน่เลย พี่ดูดิ โอเคนะผมลงน้ำแล้วนะพี่น้ำนี่ก็ฟองฟ่อนเลยนะ ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยที่เป็นน้ำเนี่ยขี้ค้างคาวทั้งนั้นเลยนะพี่ มีกบด้วยนะ ขยะแขยงขยะแขยงนะพี่เอาจริงแต่ว่าก็ต้องถ่ายนะไหนๆก็มาละ ต้องเข้ามา ให้ถึงข้างในนะ เสียงอะไรร้องไม่รู้นะพี่ โอ้โหนั่นนะ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะต้องขออภัยพี่นะ เอ้ยอะไร กิ่งไม้นะแป๊บนึงนะพี่ โอเคนะสว่างขึ้นมาหน่อยไม่รู้สว่างไหมนะ มีหิน ตามทางมันจะมีหินนะเหมือนว่ามีคน เคยเอามาวางไว้นะพี่แต่ว่าตรงน้ำมันลึกมันมองไม่เห็นนะ อย่าแหย่งนะเอาจริงนะผม จริงๆผมก็ เอียนเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ยังไงมันก็เป็นมูลสัตว์อะพี่ ถ้าเป็นขี้วัวขี้ควายนะผมไม่ค่อยกลัวนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปโอ้โหลึกมากเลย ไปพี่ โอ้โห มูลสัตว์เยอะมากเลยยิ่งขาวมากเลยนะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงมันดังมาจากข้างในไงพี่ ข้างในมันเหมือนมีอะไรบินค้างคาวมั้ง แต่ว่าเสียงมาจากข้างในนะ แป๊บนึงนะพี่ ผมขอพกไม้ด้วยนะ เผื่อว่ามีอะไรเนี่ยจะได้ฟาดมันได้นะ น่ากลัวมากเลยวะพี่ รอบที่แล้วผมมากับเพื่อนเนี่ยผมยังไม่กลัวขนาดนี้นะ รองเท้าผมเจ็บขาด้วยไงใต้ตีนขาผมมีขาไอมีแผลอยู่ เลยไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบมา เฮ้ย มีหนูด้วย หนูมาทำอะไรนี่วะเนี่ย มีหนูด้วยพี่ เฮ้ย ไปนู่นละ ก็มีหนูเลยนะไปนู่นละไวมากเลย โอ้โหพี่ค้างคาว ดูดิ เยอะมากเลยนะ แต่เมื่อกี้นะมันไม่น่าใช้เสียงค้างคาวนะพี่ มันเป็นเสียงอะไรวะ เสียงมันดังจากข้างในวะน่ะ นี่ ค้างคาวเยอะมาก นี่ก็เป็นเหมืองแร่ร้างอาจจะร้างสัก100 ปีได้นะพี่ ร้างมานานมากแล้วตัวนี้ทำอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ทำอะไรอยู่อ๋อพี่ ตอนนี้เราเจอค้างคาวกำลังเลี้ยงลูกน้อยนะพี่ เหมือนลูกมันกำลังดูดนมอยู่มันเลยไม่บินนะ พี่ดูดิ ผมว่าหาดูยากนะอย่างเนี้ย ตอนนี้มันกำลัง ลูกมันกำลังดูดนมอยู่นะพี่ไม่รู้ว่าค้างคาวมีนมหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นการเลี้ยงลูกของค้างคาวนะพี่ มันไม่หนีเลยนะ คือไม่รู้ว่าไม่หนีหรือว่าอาจจะหนีไม่ได้หรือเปล่ามันอาจจะหนักลูกมันหรือเปล่านะพี่ นี่อีกตัวนึงนะพี่ อ๋อมีลูกบินได้นะ โอเค โอ้เยอะมากเลยพี่มีลูกมันเนี่ย ค้างคาวเนี่ยเป็นค้างคาวแม่ลูกอ่อนเลยนะพี่ดูดิ พี่สังเกตดีๆอ่ะ นี่ ผมไม่รู้ว่า พี่เห็นหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เยอะมากเลย ไป แต่เราก็ตามหาต้นตอเสียงกันดีกว่า แต่ว่า ลองเคาะไล่ดูนะพี่เพราะว่าบินไปบินมาผมก็กลัวเหมือนกันนะ ค้างคาวเยอะมากเลยพี่ อ้าว ทางไหนวะเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะทางไหน ทางนี้แบบไม่รู้ โอ้ ค้างคาวเยอะมาก บินเฉียวหน้าเลย ทางนี้เป็นทางตันนะพี่ มันมี พี่ครับตรงนี้มันมีรูด้วยนะ นู่นเนี่ย มีโพรงอยู่ เสียงอะไรวะ นี่ก็น่าจะเป็นเสียงมาจากค้างคาวนะ ที่ใส่ในรูนี้ หรือว่าเสียงงูวะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นบ้างไงพี่ ฝั่งนี้เป็นทางตันนะ เดี๋ยวเราจะลองไปฝั่งนู้นดู เสียงโคตรหลอนหูนะก็ภาพอาจจะสาดไปใส่มา มันอยู่ในที่มืดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่ โหโคตรน่ากลัวเลยวะ โอ้ โอ้เนี่ยนะพี่น้ำนี่มันซอลงมาตรงนี้นะ แล้วข้างบนก็เป็นพวกเป็นรูนะพี่โอ้โห แป๊บนึงนะพี่ขอวางไม้ก่อน ดูไม่ชัด คือตรงนี้มันเป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยนะพี่ ดูดิ ตรงนี้ก็มีรูเป็นรูช่องลมอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะที่มันมีลมออกมาจากปากถ้ำมันมาจากไอ้ช่องนี้นะ ช่องนี้มันทำให้ลมเข้ามานะ กว้างมากเลยพี่ ตรงนู้นก็น่าจะมีสักรูนะ เพราะมีไม้หล่นลงมา กว้างจริงพี่กว้างจริง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะแต่ผมขออนุญาตปิดกล้องกันนะขึ้นไปตรงนี้ก่อน ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ขึ้นมายังด้านบนถ้ำแล้วนะ ก็ยังน่าพิศวงอยู่พอสมควรเลยพี่ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยมากระสอบแล้วก็จินดานะไม่น่ากลัวขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองข้ามไปฝั่งนู้นกันพี่ รู้สึกว่าน่ากลัวเสียงเร็ว ไม่ได้พี่ใจต้องนิ่งนะ ผมเพิ่งเห็นนะอะไรวะเนี่ย มันเหมือนอะไรขาวๆไม่รู้พี่ มันเป็นอะไรสักอย่างอะ ตอนนี้ผมกำลังตามหางูใหญ่ที่เขาว่ากันนะพี่ ก็อาจจะเป็นพวกงูจงอางหรือว่าอะไรก็ได้นะเขาบอกนี้ ไม้ตกมา เดี๋ยวผมต้องถอดรองเท้าจากตรงนี้ไปนะเพราะว่าตรงเนี้ยหินมันน่าจะลื่นนะพี่ กล้องอาจจะสั่นเล็กน้อยนะพี่ผมต้องปีนตรงนี้ เพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะพี่ อาจจะล่วงไปได้นะต้องค่อยๆ โอเคนะพี่ ตอนนี้เราข้ามมาแล้วนะ ค้างคาวเยอะมาก ตรงนี้ มีอะไรบ้างวะ พูดพูดนี่ค้างคาวบินลงมานะ เฮ้ย เสียงเมื่อกี้นี่พี่ เสียงเหมือนตอนที่ผมก่อนเสียงเหมือนตอนที่ เสียงมันเหมือนกับที่ผมก่อนเข้าหน้าถ้ำเลยนะเสียงแบบนี้เลยนะ มันต้องมีบางอย่างอยู่ข้างในแน่ๆพี่ ผมหาทางไปก่อน ชัดเลยนะพี่
หรือว่าอาจจะเป็น เสียงชัดมาก อาจจะเป็นพวกฤาษีที่ชาวบ้านเขาเคยล่ำลือกันนะ เพราะว่าอาจจะเป็นพวกฤาษีที่มาเก็บตัว นี่มันชื้นๆอยู่นะตรงนี้ โห เสียงมาจากไหนวะ เสียงมาจากไหนวะพี่ อะไรวะนะ ผมเจอต้นตอเสียงแล้วนะพี่ นู่นนะ ไม่รู้ว่าพี่เจอชัดหรือเปล่านะ อะไรวะนะ มันชี้ขึ้นมาทางนี้แล้วนะพี่ มันเหมือนชีเปลือยเลยอะ มันถอดเสื้อไปหมดผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่เหมือนมันจะไม่ค่อยใส่มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ ว่าไม่น่าใช่ฤาษีละ ทรงนี้เหมือนชีเปลือยเลยนะพี่ เฮ้ย โหล สวัสดีครับ ลุง คุณลุง พูดกับฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย เหมือนเขาจะฟังเราไม่รู้เรื่องนะพี่ ผมว่าละพันผมเมื่อยมือมากผมไม่กล้าไปนะเพราะว่า ถ้าผมพลาดไปก้าวเดียวผมก็น่าจะลงไปหาเขาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมต้องระวังนะพี่ นู่นเฮ้ย มันปาอะไรมาวะ เหมือนมันจะปาก้อนหินขึ้นมาหาผมนะ เฮ้ย ดูดิ คือพี่ผมไม่รู้ว่าพี่เห็นมันนะ คือมันเปลือยทั้งหมดเลยนะท่อนล่างก็เปลือยนะพี่ เหมือนเสื้อผ้าเนี่ยแกไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะ ทรงนี้คือไม่น่าใช่ฤาษีนะ คือมีชาวบ้านบอกว่าแถวนั้นมีในถ้ำเนี่ยอาจจะมีฤาษีอาศัยอยู่ แต่ผมดูจากลักษณะแล้วไม่น่าใช่ฤาษีนะ ผมว่าเป็นชีเปลือยมากกว่านะ พี่เห็นปะ คือผมอยู่ตรงนี้ผมเห็นนะแต่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าค่อนข้างที่จะมืดเลย คุณลุง คุณลุงครับ ฟังผมรู้เรื่องไหมครับ หรือว่าแกบ้าวะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ดูดิ คุณลุงฟังผมรู้เรื่องไหม มาทำอะไรในถ้ำแห่งนี้ครับ คุณลุงมาทำอะไรในถ้ำแห่งนี้ เมื่อกี้ที่เหมือนแกพูดเลยวะ ใช่เหรอพี่ หืม คุณลุง แกหายไปไหนแล้ววะ คุณลุงมาทำอะไรถ้ำแห่งนี้ครับ ยังอยู่เว้ย นี่อะไรวะเนี่ยไม้เหรอ ฟังนะ ออกไป คือ ผมไม่รู้จะอธิบายสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะพี่ แกเนี่ยไม่ใช่ฤาษีนะเหมือนจะไม่ใช่ฤาษี หรือว่าอาจจะเป็นพวกฤาษีที่มาจำศีลในถ้ำนี้ แล้วก็ถ้ำเนี่ยอาจจะมีของบางอย่างที่มันรุนแรงจะทำให้แกเนี่ยสติหลุดได้นะ คิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่ารอบก่อนที่ผมมาเนี่ย ผมเคยเจอสมบัติบางอย่างเนี่ยอยู่บนนู้นนะพี่ คล้ายๆเพชรพลอยนะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว หรือว่าเราไม่ควรยุ่งกับแกมากเกินไปวะ ผมถอยก่อนดีกว่า เมื่อกี้นะแกเนี่ยพยายามจะปาหินใส่ผมนะ เพียงแต่ว่าแกเนี่ยปาไม่โดนนะ ก็คือแกอยู่ในถ้ำเนี่ยจนแบบยังไง แกน่าอยู่ในถ้ำนี่นานเกินจน ตาแกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรับแสงสว่างนะพอผมส่องไฟฉายเข้าตาแกแบบนี้แกอาจจะทำให้ แกอาจจะโมโหผมก็ได้นะที่ผมเนี่ยไปส่องตาแกแบบเนี้ย ก็คิดว่าอย่าไปยุ่งกับแกเลยดีกว่า ต้องบอกว่าไงอะ เอ๊ะหรือว่าเราควรไปยุ่งวะ ผมไม่รู้นะยังไง จริงๆอะผมคิดว่ามันเป็นไปได้สองทางนะถ้าไม่ชีเปือยก็อาจจะเป็นฤาษีที่มาปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้จนสติหลุดนะพี่ ตอนนี้ผมขอ นั่งหายใจก่อน
ก็โอเคครับพี่ตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่นะ ก็คือสิ่งที่ผมเห็นนะผมไม่รู้นะว่า ใช่ฤาษีอย่างที่ผมเนี่ย คิดเอาไว้หรือเปล่านะแต่ลักษณะแกเนี่ย เหมือนว่าแกน่าจะถอดเสื้อผ้า หมดเลยนะพี่เหมือนว่าแกน่าจะเปลือยท่อนล่างท่อนบนหมดเลยแล้วก็ผมแกเนี่ย ยาวมากเลยนะ เอาไงต่อเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าจะ ยังไงอะ ผมไม่รู้จะสื่อสารกับแกยังไงนะเหมือนว่าแกเนี่ยจะ คือพูดไปก็เราจะว่าขนาดแต่บ่นว่าแกเนี่ยสติไม่ค่อยเต็มด้วยนะพี่ อาจจะปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้จนแบบสติหลุดไปเลยนะ เพราะว่าถ้ำแห่งนี้ก็น่าจะไม่ธรรมดานะพี่ ดูจากข้างบนนะ ก็คือ น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็อีกสิ่งคือสิ่งแรกผมเจอละฤาษีอาจจะเป็นฤาษีหรือว่าชีเปือยก็ได้นะพี่ ส่วนอย่างที่สองเนี่ย เป็นงูใหญ่นะผมยังไม่เห็นร่องรอยนะเห็นก็มี ตามหินตามผนังมันจะมีรูเยอะๆอยู่อาจจะเป็นรูของค้างคาวก็ได้อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ยังไม่เจอนะงูใหญ่ที่ผมตามหา โอเคเดี๋ยวเราจะลงไป ดูด้านล่างกันนะพี่ว่า มันมีอะไรอีกหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะพี่ ผมไม่รู้ว่ามันเชื่อมไปกับทางนี้มันเชื่อมไปฝั่งนู้นหรือเปล่านะ เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว เมื่อกี้พี่ๆเห็นปะ เหมือนมันไม่พอใจนะที่ผมเนี่ยไป เอาไฟฉายไปจ่อหน้ามันนะพี่ คือผมไม่รู้ในกล้องจับทันไหมนะ เมื่อกี้มันวิ่งมานะตอนแรกมันหันหลังอยู่ มันหันหลังแต่มันวิ่งมาพี่ เมื่อกี้ผมเห็นชัดมาก มันเนี่ย เปลือยกายทั้งตัวเลยนะ ถ้าไม่ใช่ฤาษีก็อาจจะเป็น ชีเปลือยนะพี่ ตอนนี้ผมว่าผมอยู่ในถ้ำนี้ไม่ได้ละ ผมต้องรีบออกจากถ้ำนี้นะพี่ ผมต้องรีบออกจากถ้ำนี้นะพี่ มันตามมาปะวะ คือมันก็ไม่ได้มีท่าทีจะทำร้ายผมอะไรนะพี่แต่ว่า เหมือนกับว่ามันห่วงอาณาเขตอะพี่ เสียงนี้ก็หลอนหูชิบหายว่ะ คือมันห่วงอาณาเขตมากเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยต้องบอกพี่กันว่า เดินทางมาตั้งแต่ 10 โมงกว่านะพี่ตอนนี้ก็ เย็นแล้วมั้งผมปีนเขามาก็ไกลนะ โอ้ย แฉะมากเลย ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย ทางออกอยู่ข้างในนี่ ตามมาบ่อย ไม่ตามมานะ ของอะไรจะตามมาเลยนะ มันเหมือนไม่จะทำร้ายผมนะอาจจะแค่ ขู่ผมไปพี่ โอ้ย ลำบากว่ะ ลำบากมากเลยพี่บอกพี่ก่อน กว่าจะเข้ามาถ่ายพี่ได้นี่คือลำบากมากนะแล้วก็ ในถ้ำก็มีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ โอ้ โห ผมออกมาได้แล้วพี่ ชิบหายเวลาผ่านเร็วจังวะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเหรอ โอเคพี่ตอนนี้ผมก็ ออกมาจากถ้ำแห่งนี้ได้นะก็ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะมันเป็นอะไรกันแน่นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่อาจจะเป็นฤาษีที่มาปฏิบัติถ้ำนี้จนทำให้สติตัวเองหลอนก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่คนสติไม่ดี มาอาศัยในถ้ำแห่งนี้ก็ได้นะพี่ ก็เวลา เราฟังใครเราต้องใช้หูฟังหูไว้หูนะ ผมเองก็เจอมากับตัวแบบนี้นะผมเองก็ยังไม่ตัดสิน 100% นะว่าเขาเป็น ฤาษีที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในนี้จริงๆก็อีกใจหนึ่งก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นคนสติไม่ดีนะ ที่มาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ โอเควันนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันจะเย็นมากแล้วผมว่าผมน่าจะถึงบ้านถึงหมู่บ้านเนี่ยมืดพอดีนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบเดินทางลงจากเขาก่อนนะก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะผมเองก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามไว้ผมด้วยนะผมก็ EP หน้าจะเป็นอะไรผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะผมสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ